ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดตค่ะ
มาถึงช่วงที่เขาจะปิดจ็อบกันแล้ว
ก็เริ่มทยอยปิดกันไปบ้างแล้วนะ
เหลือพี่สมจิตเหลือพี่ปัง
ค่ะ
สองคนสาวๆข้างหลังก็ยังมีอยู่
มีอยู่
สไตล์ไหนบ้าง
ก็
ไม่รู้
ต้องมารุ้นดู
แต่ท้ายๆเขาว่าจะดีตลอด ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
อาจจะไม่แน่
อาจจะไม่แน่เริ่มครับผม ถ้าดูจากตรงนี้คนต่อไปน่าจะเกิดมาเพื่อพี่ปัง
ทำไมล่ะคะ
เพราะเธอคือสาวสวยแซ่บ ร้อนแรงดั่งไฟ
พี่ปังเลย
น้องการครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อการนะคะ การเป็นสาวสวย หมวย เอ็กค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นพริตตี้ค่ะ การเป็นผู้หญิงที่นิสัยค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกับไฟ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าไฟคนนี้ควบคุมได้ไม่ยากค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีพี่ๆคนไหนสนใจจะควบคุมไฟคนนี้บ้างหรือเปล่า ไฟไหม้อาจจะน่ากลัวนะคะ แต่ถ้าไฟรักท่วมตัวไม่น่ากลัวแน่นอนค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีใครคนไหนกล้าควบคุมไฟคนนี้หรือเปล่านะคะ ร้อนจังเลยค่ะ อยากโดนควบคุมไฟไหมคะ
โอ้โหตายแล้ว
มา
ร้อนร้อน
โอเค
อ้าวมาหมดเวลาหันมาในวินาทีสุดท้ายพอดีนะครับผมสำหรับพี่สมจิต ตอนแรกนึกว่าจะรอดแล้วว่าหันมาคนเดียวอ่ะพี่ปังครับ
ต้องบอกว่าเราเหมาะกันที่สุดเลยครับน้องการครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เหมาะกันด้วยหน้าตาหรือว่าอายุครับผม
ครับผมหลายอย่างครับเรา ที่โอ้โหแทบแปลว่าคือถ้าเรายืนชิดๆกันเนี่ยไม่มีร่องระหว่างตัวของเราเลยครับผมเราเหมาะกันจริงๆ
แนบสนิทไปเลย
ครับเป็นจิ๊กซอว์ยังไงอย่างนั้นแนบสนิทไปเลยชอบมากครับที่บอกว่าอะไรนะเป็นคนที่แบบร้อนเหมือนไฟเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยตายแล้วนี่ฟังผมก็เหงื่อตกแล้วนะครับผม เหงื่อผมไหลเต็มกางเกงไปหมดแล้วครับ
เต็มทุกส่วน
เหงื่อเยอะ
เต็มทุกส่วนทุกอนู
แต่ว่ากางเกงอาจจะเยอะหน่อย
พี่สมจิตเหงื่อเขาไหลทั้งตัวขนาดนี้เราว่า
ครับน้องการก็เป็นคนหุ่นดีครับ
หุ่นดี
อายุขออนุญาตถามอายุเท่าไหร่ครับ
22ค่ะ
22เพิ่งจบใช่ไหมคะ
ยังเรียนอยู่ค่ะ
เอาเมื่อกี้เห็นใส่ชุดครุย
มีปริญญา2ใบค่ะ
2ใบด้วย
ค่ะ
งั้นเหมาะกับพี่มากครับพี่นี่ ด็อกเตอร์ที่มหาลัยรามคำแหงครับ
โอ้
อ้าวทีมพี่สมจิตหรือทีมพี่ปังครับ
ทีมไหนดี
ขอเลือกพี่ปังค่ะ
ทีมพี่ปัง
ปิดจอบทีมพี่ปังครับ เราถึงว่าอ่านแล้วมันเหมาะ
น่าจะเหมาะกับพี่ปัง
นะค่อยๆเดิน
พี่ปังเวลาเจอผู้หญิงที่ชอบตาเขาจะแบบเยอะตาเขาจะ พี่เวลาพี่เจอผู้หญิงที่ชอบทำไมตาพี่มันดูแบบเยิ้มเยิ้มดูหวานหวาน
บอกตรงครับไม่ได้ทำสันล้วนๆครับผม
สัญญาณ
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณ
เป็นสัญญาณของความชอบครับผม
เพราะฉะนั้นปิดจ็อบไปแล้วเป็นที่พอใจไหมครับ
อันนี้ปิดไปแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
อ๋อครับผมพอใจมากๆครับ
แต่เดี๋ยวต้องตัดให้เหลือหนึ่งนะในช่วงหน้า
ได้
แต่สำหรับพี่สมจิตนะครับเดี๋ยวผมจะพาสาวออกมาพร้อมกัน2คน
ครับ
present กันคนละ45 วินาทีเหมือนเดิมโดยที่พี่หันหลังอยู่พี่ฟังจากเสียง
ครับ
เขา present เสร็จผมให้เวลาคิด10 วินาทีพี่ขานขึ้นมาชื่อหนึ่งและเก้าอี้จะหมุนกลับมาคนที่ปิด job พี่
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับ สาวคนนี้เธอเป็นทั้ง MC และพริตตี้
พรี MC
ระดับตัวท็อปของประเทศไทย
โอ้
น้องแพชชี่ครับ
อีกท่านล่ะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับเธอเป็นสาวผมยาวผิวขาวหน้าหวาน แถมมีกลิ่นหอม
เฮ้ยโอ้โห
สาว
น้องแอนนี่ครับ
เชิญทั้งคู่เลยค่ะ
แพชชี่และแอนนี่
แพชชี่
ขอเชิญน้องแพชชี่ก่อนครับ
สวัสดีค่ะแพชชี่ค่ะแพชชี่เป็นผู้หญิงหุ่นบางร่างเล็กแต่ sexy ค่ะ ปัจจุบันแพชชี่เป็น MC แล้วก็พริตตี้ตัวท็อป แห่งวงการบันเทิงค่ะ แพชชี่รักในการเต้นค่ะเพราะแพชชี่คิดว่าการเต้นทำให้แพชชี่มีความสุขค่ะ แต่แพชชี่จะมีความสุขมากกว่านี้ถ้าพี่สมจิตหันมาหาแพชชี่นะคะ วันนี้แพชชี่ก็มีท่าเต้นมา ขยี้ใจพี่สมจิตด้วยค่ะ
อ้าวหมดเวลา
ต่อไป
ต่อด้วยแอนนี่เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแอนนี่นะคะแอนนี่เป็นผู้หญิงตัวเล็กผิวขาวหน้าเด็กมีแก้มค่ะ ถึงแอนนี่จะตัวเล็กนะคะแต่อย่างอื่นก็ไม่ได้เล็กตามตัวนะคะ ถึงความหวานของแอนนี่นะคะจะอยู่ที่หน้าตานะคะแต่ความแซ่บซ่ามีให้พี่ได้ถูกเวลาเลยค่ะ แอนนี่ว่านะคะแอนนี่ก็เหมือนกับไอศครีมอะค่ะที่มีความสดใส มีรสชาติให้เลือกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นหวานละมุนลิ้นหรือว่าจะแซ่บซ่าเหมือนรสมะนาวค่ะ ถ้าพี่ๆชอบรสชาติแบบไหนนะคะแอนนี่ก็พร้อมเสิร์ฟให้พี่ได้ทุกเวลาเลยค่ะ
โอเค
หมดเวลา คนแรกน้องแพชชี่คนที่สองน้องแอนนี่อ้าว10 วินาทีเริ่มครับ
แอนนี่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 
เฮ้ยเรื่องจำชื่อผิดเปล่าจำชื่อผิดเปล่า
แอนนี่
แพชชี่
คนแรกชื่ออะไรนะ
แพชชี่
เอาแอนนี่
เอ้า หันมา
หันมา
คนแรกที่พูดแบบ
คนแรกชื่อแพชชี่
นี่แหละนี่แหละแต่ชอบแอนนี่คนหลังอ่ะ
โอเค
ที่ไอ้ไอศครีมไอติมไอติมอ่ะ
ไอติมไง
ไอติมไอติม
แต่ว่า
ไอติม
คนแรก
แพชชี่ใช่ไหมแพชชี่ใช่ไหม
แพชชี่ แพชชี่
คนแรกอ่ะคนแรกอะไร
คนแรกไง แพชชี่
เอาชื่ออะไรชื่ออะไร
แอนนี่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 
แอนนี่คนไหนคะแอนนี่คนนี้ เห็นไหมบอกแล้วผิดหวังเลย
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
ไอติมอ่ะ
ชื่อแพชชี่ใครคนไหน
แพชชี่คนนี้
อ้าวผมไม่ได้เลือกเหรอ
คุณเลือกแอนนี่
คุณเลือกแอนนี่
เห็นไหมเห็นไหมไม่สมหวังเลย
ดูดิ
อยากได้แบบนู้นอ่ะ
ใช่
เอาแบบนี้มา
สลับไหมสลับได้
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เอาเลยเปลี่ยนดิอ่ะ
เปลี่ยนดิ
อ่ะน้ำใจอ่ะดูน้ำใจอ่ะ
ไม่เดี๋ยวจะ เจออีกคนนึงจะไปทำยุทธหัตถีกันทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรอ้าวขอบคุณสองสาวครับ ได้ไปแล้วทีละ3นะครับผมแต่ว่าจะเก็บไว้ทั้ง3คนก็อาจจะเหนื่อยไปหน่อยกับการไปออกเดทพร้อมๆกัน
ไม่ดีเลยไม่ดีต้อง1 ต่อ 1
นะให้เหลือ1คนก็แล้วกันแต่ช่วงหน้าคือช่วง Speed Choice ให้ตัดออก1คน แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าทั้ง4 Choice ของเราเขาจะตัดใครออกครับ